ที่ทุกคนรอคอย
ค่ะ
อันนี้ฉันดิฉันรอฟังคุณอยู่
อ่าดิฉันไม่บอกดีกว่า
เอ้ยรออยู่
บอกดีกว่าคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเข้าเดือนมิถุนายนทีไรหลายคนต้องนึกถึงท่านนี้เลยนะคะ
อืม
ราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวในดวงใจคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์คุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะคะวันที่สิบสามมิถุนายนก็อย่างที่ทราบกันเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายตลอดทั้งเดือนมิถุนายนค่ะเมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่ายค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะตัวแทนจากแกรมมี่โกลด์ค่ะน้องเปาวลีและก็คุณตรีตรีชัยณรงค์เนี่ยแหละค่ะไปร่วมทำบุญที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมนำเงินไปมอบด้วยนะคะซึ่งเงินเหล่านี้นะคะเป็นการจัดไลฟ์คอนเสิร์ตนะคะยี่สิบแปดปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะจำนวนเงินคุณผู้ชมทั้งหมด
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสาม บาทนี่นะคะซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่มอบเงินเสร็จถวายเงินพระเสร็จนะคะคุณผู้ชมก็นำผลไม้พวงมาลัยดาวเรืองไปถวายหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ศาลาริมน้ำนี่เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะถ้าใครไปวัดทับกระดานเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้เลขสวยนะ อ๋อค่ะ คือถ้าไปคือต้องไปตรงจุดนี้แหละ
อืม ถูกต้องนะคะและสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ฟังค่ะก็เป็นการร้องเพลงค่ะทั้งคู่นะคะโชว์ลูกคอร้องเพลงนักร้องบ้านนอก
นะ อืม
ต่อหน้าหุ่นแม่ผึ้งด้วยเอาไปฟังค่ะ
คิดถึง ของทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา
โอ้เพราะ
โอ้โฮขนลุกนะ
โอ
จริงๆ
พี่แจ๊ค
้
คือหลายคน
นี่ผมยาวนี่คือน้องเปาใช่ไหม
ใช่ใช่หลายคนอาจจะ
ค่ะ
เออจำไม่ได้
ยังจำไม่ได้นะคะน้องเปาผมยาวแล้วนะ
ค่ะ
อืมนะ
คะแต่ว่าพอร้องมาเสร็จปุ๊บโอ้โห
รู้เลยว่าเป็นเปาวลี
เพราะจับใจมากคุณผู้ชมและก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
ค่ะ
ค่ะ
ร้องเพลงไปแล้วก็ต้องขอพรแม่ผึ้งค่ะ
อืม
หยิบเซียมซีขึ้นมา
อืม
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีตามความเชื่อคุณผู้ชม
ค่ะ เนี่ยเขย่ากันใหญ่เลยเออ
ตั้งใจดูนะคะห้ามกระพริบตาเด็ดขาดค่ะเพราะว่าเลขเซียมซีของทั้งคู่นั่นก็คือเลขนี้ค่ะ
ค่ะ
เลขสองครับ
ชูชูให้กล้อง หกใช่ไหมอันนี้
น่าจะหกครับใช่ สองหกครับ
สามหก
โอ้โหความเชื่อนะคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะก็นั่นแหละ อืม
ค่ะ
ขานะคะอย่างที่เห็นไปนะคะเลขเสี่ยงเซียมซีของเปากับตรีก็คือเลขสองกับเลขหกค่ะ
อืม
อืม
บังเอิญเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อยากบอกว่าเป็นเลขใกล้ๆกับจำนวนปีที่แม่ผึ้งจากไปด้วยนะคะก็ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเก้าแล้วด้วยนะ
ค่ะ อ
โอ้
คะ
า
จ้ะ
อืม
แต่ดิฉันชอบมาก
ค่ะ
ดิฉันไปส่องใน
ค่ะ
Facebook ของพี่เพชรนะ
อา
อ๋อ
ลูกชายคุณผึ้งเนี่ยนะคะคุณผึ้งพุ่มพวง
ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ
นี่พี่เพชรเขียนเอาไว้นะคะ บอกว่านี่ กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่
นี
เออ
เคาร่พ ผมขอไม่ตอบอะไรใครในแชทจนกว่าจะเลยวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ รักนะ
เออ
นี่
จุ๊บจุ๊บเออ
ค่ะ
น่าจะเข้าใจกันได้ว่าหลายคนทักไปหาพี่เพชรลูกชายคุณพุ่มพวงเนี่ยถามเรื่องอะไร
ค่ะ เออแต่มีนัดกันวันที่
นะเอาเป็นว่า
สิบสาม มิถุนายน
ใช่ เอาเป็นว่าให้เลยวันที่ สิบหก ก่อนแล้วค่อยไปคุยกับพี่เพชรนะคะ
ค่ะ ใช่ เออ